ลูกค้าอยู่ไกลเขาขับรถมาสองชั่วโมงเพื่อมาซื้อเค้กเผือกแล้วก็ขับกลับคือแบบที่สุดอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็แบบช็อกไปเลยมีลูกค้าเคยเอาไปรีวิวค่ะจะมีลาวาไข่เค็มกับลาวาสังขยาวันรุ่งขึ้นก็คือคนมากันแบบไม่มีที่ว่างเลยมืดฟ้ามัวดินเลยก็ว่าได้
แล้วร้านเปิดมานานแล้วเหรอคะน้องสอง
เปิดมาสิบเอ็ดปีแล้วค่ะจุดเริ่มต้นเลยตั้งแต่มัธยมค่ะขอพ่อว่าถ้าจบมหาลัยอ่ะขอเปิดร้านหรือว่าทำร้านขนมเลยได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนชอบทานขนมมากตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
ชอบอย่างเดียวนี่ทำได้เลยเราไม่ต้องไปเรียนเหรอคะ
ไม่ไม่เคยเรียนที่ไหนเลย
แล้วไปเอาความรู้มาจากไหนคะ
จากการฝึกฝนแล้วก็ทดลองด้วยตัวเองหมดเลยก็คือตั้งแต่พอหนูมาเปิดปุ๊บพี่ๆที่โครงการหรือร้านข้างเคียงหรือเจ้าของโครงการเขาก็จะทราบว่าหนูเพิ่งเรียนจบเขาก็จะมองดูด้วยสายตาประมาณว่าไม่น่าจะเป็นไปได้หรือแบบไม่น่ารอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดูไม่มีประสบการณ์แล้วตอนนั้นคือละอ่อนมากแต่เราก็พรูฟให้เขาเห็นแล้วว่าเราสามารถทำได้จริงๆถ้าเราไม่หยุดทำเลยเพราะหนูไม่เคยปิดร้านเลยสิบเอ็ดปี
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยเขาชอบซื้ออะไรกันคะ
เมนูที่ขายดีที่สุดจริงๆแล้วของที่ร้านเราจะเป็นไส้รวมค่ะเค้กที่ขายดีสุดจะเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวลาวาค่ะ
แสดงว่าพี่ก้อยนี่คือต้องห้ามพลาดสองอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่ก้อยช็อปมาเยอะเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะไส้รวมค่ะโอ้ก็จะมีประมาณแปดชิ้นนะคะขนาดเขาจะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอันนี้จะเป็นไส้อะไรนะคะอ๋อจะเป็นไส้มันม่วงเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ อืมคือตัวแป้งอะเขาจะมีความกรอบๆนะคะสัมผัสได้เลยว่าไม่อมน้ำมันเลยนะคะไส้มันม่วงนี่จะมีความหวานนิดๆนะคะพอมาโดนไอตัวไข่เค็มที่เขายัดไส้มาเนี่ยคือกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะต่อมานะคะคือจะเป็นขนมเปี๊ยะเหมือนกันแต่พี่ก้อยสั่งมาสองแบบนะคะด้านนี้ก็จะเป็นสังขยาลาวาค่ะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นไข่เค็มลาวานะคะขนมเปี๊ยะสังขยาลาวาแปลกมากเลยไม่เคยเจอ นี่ค่ะดูไส้โอ้ยลาวาจริงๆด้วยค่ะดูดิจัดเลยนะ คือสังขยาคือหอมหวานมันกำลังดีเลยค่ะมาเจอกับความกรอบๆของไอตัวเปลือกของขนมเปี๊ยะแล้วก็งาหอมๆเนี่ยคือแบบเข้ากันสุดๆค่ะกล่องถัดมานะคะมาถึงงานละมุนละมุนบ้างนะคะต้องกินเลยนะคะอันนี้จะเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนค่ะเดี๋ยวลองดูนะว่าข้างในเขาจะเป็นอะไรเขาก็จะเป็นเนื้อเค้กแบบนุ่มฟูเลยค่ะแล้วเขาก็จะมีไส้มะพร้าวอ่อนอยู่นะคะโหหอมอ่ะ อืมเนื้อชิฟฟ่อนเขาจะนุ่มมากเลยนะคะแล้วก็ไส้มะพร้าวอ่อนลาวาเนี่ยคือนวลละมุนเลยอันเนี้ยบอกตรงเลยว่าเหมาะกับกินกับกาแฟมากๆสุดท้ายนะคะจะเป็นเค้กโรลค่ะมันจะมีสองรสนะคะคือรสกาแฟกับรสใบเตยพี่ก้อยขอเลือกกินรสใบเตยนะคะดึงออกมาให้หมดเลยจะได้เห็นว่ามันชิ้นใหญ่ขนาดไหน โห คือใหญ่มากเลยในเมนูเขาจะเขียนว่าอันนี้จะเป็นไส้บัตเตอร์ครีมนะคะ เนื้อเค้กเขานี่คือนุ่มมากเลยค่ะมีความเป็นใบเตยใบเตยนะคะละมุนจริงๆใช้คำว่าละมุนได้เปลืองมากเลยร้านนี้